สวัสดีทุกท่านที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องตอนแรกเน็ตฟรีครับวันนี้ตอนแรกจะมาทุกคนมาอยู่กับเน็ตฟรีแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตอนแรกด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะ ตามที่ตอนแรกบอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ก็มาดูเน็ตฟรีที่เราแทนจะบอกท่านผู้ชมเลยก็กดตามตอนแรกได้เลยนะ ตอนแรกก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่กับจอตอนนี้เป็นสองกิกใช้งานได้ที่สามสิบวัน ลองกดสมัครกันดูก่อนได้นะ เหมือนที่ตอเต้นประจำผู้ชมไป ลองกดดูได้นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นนะดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมดอกตัวนี้เป็นสิบกิกใช้งานได้ที่สามสิบวัน ลองกดสมัครดูได้นะครับ เหมือนที่ตอแต้บอกท่านผู้ชมไปเลย นะครับผม ต่อไปที่ตาแต้จะบอกท่านผู้ชมนะครับ ก็กดตามตาแต้ได้เลยนะ ก็จะเป็นนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมจอตอนนี้เป็นหนึ่งกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวันนะครับ ก็เรามาสมัครกันดูได้นะ เหมือนที่ตาแต้บอกท่านผู้ชมไป นะครับ ตัวต่อไปดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมจอ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งคำเดียวอยู่ที่ประมาณสองกิกใช้งานได้ที่ สามสิบวันนะครับ ก็ลองกดสมัครดูได้นะครับ ตัดต่อไปดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมดอกตัวนี้เป็นสิบกิกใช้งานได้ที่สามสิบวันลองกดสมัครดูได้นะครับ เหมือนตามที่ตอแต้บอกไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตอแต้ด้วยนะ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่